สวัสดีค่ะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 417 แล้วนะคะ EP นี้ก็เป็น EP สำหรับผู้ปฏิบัติงานด้านพัสดุทุกๆท่านนะคะ ในการกำหนด TOR นะคะ เราจะมีสิ่งที่ต้องห้าม แล้วก็สิ่งที่สามารถกำหนดได้นะคะ กรมบัญชีกลางนะคะ ได้ออกหนังสือแจ้งเวียนเกี่ยวกับการกำหนดคุณสมบัติผู้ยื่นข้อเสนอนะคะ การกำหนดผลงาน การกำหนดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุนะคะ แล้วก็การพิจารณาคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอของหน่วยงานของรัฐนะคะ กรณีที่พิจารณาแล้วสิ่งนั้นไม่ใช่สาระสำคัญนะคะ กรมบัญชีกลางนะคะ โดยคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุภาครัฐนะคะ ได้ออกหนังสือนะคะ ด่วนที่สุดที่กคกวจ 0405.2/ว 214 นะคะ ลงวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 นะคะ กำหนดแนวทางปฏิบัติในเรื่องดังกล่าวเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหากันนะคะ เรามาดูน้องแมวของเรากันก่อนนะคะ น้องแมวตัวที่หนึ่งก็คือน้องโอลิฟนั่นเองนะคะ น้องโอลิฟเป็นน้องนกสุดท้องค่ะ ในบรรดาสามพี่น้องนะคะ น้องโอลิฟก็จะมีพี่ชื่อว่าพี่โอเลี้ยงแล้วก็พี่โอเล่นะคะ น้องก็โตมาด้วยกันนะคะ มีแม่ชื่อแม่นินค่ะ เรามาดูเนื้อหากันเลยนะคะ คณะกรรมการกำหนดนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุดที่ กคกนบ 0405.2/ว 410 ลงวันที่ 24 ตุลาคม 2560 และหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุดที่ กคกวจ 0405.2/ว 521 ลงวันที่ 30 ตุลาคม 2562 นะคะ ตามหนังสือคณะกรรมการนโยบายนะคะ ตามที่ดิฉันได้กล่าวไว้นะคะ ได้ กำหนดแบบประกาศและเอกสารเชิญชวนในการจัดซื้อจัดจ้าง ด้วยวิธีการ ตลาดอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็ด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ และวิธีสอบราคานะคะ ประกอบกับหนังสือว 521 ของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะคะ ได้กำหนดแนวทางการกำหนดคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอ และการกำหนดผลงาน แต่ยังมีปัญหาในการกำหนดรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะหรือยี่ห้อของวัสดุที่จะนำมาใช้ในการก่อสร้าง เนื่องจากวัสดุบางประเภทยังไม่มีมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมกำหนดไว้ ตลอดจนกรณีที่หน่วยงานของรัฐกำหนดเงื่อนไขในเอกสารประกวดราคา หรือหนังสือเชิญชวน ที่ก่อให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบ ระหว่างผู้ยื่นข้อเสนอด้วยกัน ซึ่งมีผลให้การพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ หรือคณะกรรมการซื้อหรือจ้าง โดยวิธีคัดเลือกของแต่ละหน่วยงานมีความแตกต่างกัน จึงทำให้เกิดปัญหาในการอุทธรณ์ผลการจัดซื้อจัดจ้าง หรือเกิดข้อร้องเรียนตามมานะคะ ดังนั้นนะคะคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ก็คือคณะกรรมการวินิจฉัยนั่นเองนะคะ ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการ นโยบายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ คณะกรรมการนโยบายนะคะ พิจารณาแล้วเห็นว่านะคะ ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 มาตรา 8 วรรค 1 วงเล็บ 2 นะคะ บัญญัติให้การจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐต้องโปร่งใส ซึ่ง ต้องกระทำโดยเปิดเผย เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรม มีการปฏิบัติต่อผู้ประกอบการทุกรายอย่างเท่าเทียมกัน มีระยะเวลาที่เหมาะสมและเพียงพอต่อการยื่นข้อเสนอ มีหลักฐานการดำเนินงานชัดเจน และมีการเปิดเผยข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุในทุกขั้นตอน ดังนั้นนะคะ เพื่อให้การปฏิบัติของหน่วยงานของรัฐ เป็นไปในแนวทางเดียวกัน จึงอาศัยอำนาจตามมาตรา 24 วรรค 1 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 29 วรรค 1 วงเล็บ 7 แห่งพระราชบัญญัติ การจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะคะ ยกเลิกหนังสือว521 นะคะ และกำหนดแนวทางปฏิบัติกรณีดังกล่าวขึ้นใหม่ดังนี้นะคะ ข้อ 1 นะคะ การกำหนดคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอนะคะ ข้อ 1.1 นะคะ งานจ้างก่อสร้างและการกำหนดรายการวัสดุมาใช้ในงานจ้างก่อสร้าง ข้อ 1.1.1 นะคะ กรณีงานจ้างก่อสร้างด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ให้หน่วยงานของรัฐกำหนดคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอตามแบบประกาศและเอกสารเชิญชวนตามแบบที่คณะกรรมการนโยบายกำหนด ก็คือตามว410 นะคะสำหรับวิธีคัดเลือก หรือวิธีเฉพาะเจาะจง ให้หน่วยงานของรัฐกำหนดคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอตามแบบดังกล่าวโดยอนุโลมนะคะ ข้อ 1.1.2 นะคะ การกำหนดคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอในงานจ้างก่อสร้างที่มีวงเงินตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไป ให้กำหนดว่าต้องเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายนะคะ ข้อ 1.1.3 นะคะ ห้ามมิให้กำหนดเงื่อนไขของผู้ยื่นข้อเสนอในงานจ้างก่อสร้างดังต่อไปนี้นะคะ วงเล็บ 1 จะต้องเป็นนิติบุคคลที่มีผลประกอบการเป็นกำไร วงเล็บ 2 จะต้องยื่นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ วิศวกรรมมาตั้งแต่ขณะเข้าเสนอราคา วงเล็บ 3 ผู้ยื่นข้อเสนอจะต้องเป็นตัวแทนจำหน่าย และต้องมีหนังสือแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายในครุภัณฑ์ประกอบ เช่น เครื่องปรับอากาศ เสาไฟฟ้า สายไฟฟ้า โคมไฟ เป็นต้น หรือจะต้องมีหนังสือรับรองอะไหล่จากผู้ผลิต หรือตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการแต่งตั้งจากผู้ผลิต ข้อ 1.1.4 นะคะ การกำหนดผลงาน หากหน่วยงานของรัฐจะกำหนดผลงานก่อสร้าง ให้กำหนดผลงานได้ไม่เกิน50%ของวงเงินงบประมาณ หรือวงเงินที่ประมาณการที่จะจ้างก่อสร้างในครั้งนั้น และเป็นผลงานการก่อสร้างประเภทเดียวกันกับงานที่จะดำเนินการจัดจ้างก่อสร้าง ซึ่งผลงานดังกล่าวของผู้รับจ้าง ต้องเป็นผลงานในสัญญาเดียวเท่านั้น และเป็นสัญญาที่ผู้รับจ้างได้ทำงานแล้วเสร็จตามสัญญา ซึ่งได้มีการส่งมอบงานและตรวจรับเรียบร้อยแล้ว ข้อ 1.1.5 นะคะ การกำหนดรายการวัสดุที่จะนำมาใช้ในงานก่อสร้าง เช่น สี กระเบื้อง ยาง วัสดุฝ้าเพดาน สุขภัณฑ์ เป็นต้น วงเล็บ 1 กรณีที่มีมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือมีมาตรฐานที่หน่วยงานของรัฐอื่น ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกำหนดไว้ ก็ให้ระบุมาตรฐานนั้นได้ วงเล็บ 2 กรณีที่วัสดุยังไม่ได้กำหนดมาตรฐานตามวงเล็บ 1 แต่หน่วยงานของรัฐมีความจำเป็นต้องใช้วัสดุ ซึ่งเห็นว่ามีคุณภาพดี เป็นที่นิยมใช้กันในขณะนั้น และมีความจำเป็นต้องระบุยี่ห้อวัสดุ ก็ให้ระบุชื่อยี่ห้อวัสดุได้ แต่ต้องไม่น้อยกว่า 3 ยี่ห้อ และให้ถือเป็นหลักการว่าวัสดุที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับวัสดุที่ระบุก็ให้ใช้ได้ด้วย ในกรณีที่ผู้ยื่นข้อเสนอขอใช้วัสดุที่มีคุณภาพดีกว่า หรือเทียบเท่ากับสิ่งของตามที่หน่วยงานของรัฐระบุยี่ห้อไว้ ให้ผู้ยื่นข้อเสนอพิสูจน์ให้เป็นที่เชื่อถือ และยอมรับของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ถ้าคณะกรรมการตรวจรับพัสดุยอมรับวัสดุสิ่งนั้นแล้ว ก็ให้ยอมรับว่าเป็นวัสดุเทียบเท่าได้ และความเห็นของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุให้ถือเป็นที่สุดเฉพาะคราวนั้น ข้อ 1.2 นะคะ งานซื้อหรืองานจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้างนะคะ ข้อ 1.2.1 การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุโดยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ในการกำหนดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุที่จะทำการจัดซื้อจัดจ้าง ห้ามมิให้หน่วยงานของรัฐกำหนดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุ ที่จะซื้อให้ใกล้เคียงกับยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง หรือของผู้ขายรายใดรายหนึ่งโดยเฉพาะ ข้อ 1.2.2 นะคะ การกำหนดรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของงานซื้อ ห้ามมิให้หน่วยงานของรัฐกำหนดเจาะจงแหล่งประเทศ ผู้ผลิตหรือทวีป เช่น ต้องเป็นพัสดุที่ผลิตจากทวีปอเมริกา หรือทวีปยุโรป หรือต้องเป็นสินค้าที่ผลิตจากประเทศเยอรมัน ประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลีใต้ เป็นต้น ข้อ 1.2.3 นะคะ กรณีที่หน่วยงานของรัฐมีความจำเป็นต้องกำหนดเงื่อนไขในการยื่นหนังสือแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายของพัสดุที่จะจัดซื้อ ให้กำหนดว่าต้องได้รับการแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนจำหน่ายจากผู้ผลิตหรือตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย โดยให้ยื่นขณะเข้าเสนอราคา ในกรณีที่จะจัดซื้อ มีส่วนประกอบเช่น ล้อ พวงมาลัย เบาะรถ เป็นต้น หรืออุปกรณ์ประกอบเช่น สัญญาณไฟฉุกเฉิน ไฟท้ายรถ สัญญาณเตือนถอยหลัง เป็นต้น ห้ามมิให้หน่วยงานของรัฐกำหนดว่าผู้ยื่นข้อเสนอจะต้องเป็นตัวแทนจำหน่าย และจะต้องมีหนังสือแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายในส่วนประกอบ หรืออุปกรณ์ประกอบของพัสดุนั้น ข้อ 1.2.4 ห้ามมิให้กำหนดผลงานในงานซื้อหรืองานจ้างที่มิใช่งานก่อสร้าง แต่หากหน่วยงานของรัฐมีความจำเป็นที่จะต้องกำหนดผลงาน ให้หน่วยงานของรัฐกำหนดผลงานได้ไม่เกิน50%ของวงเงินงบประมาณ หรือวงเงินที่ประมาณการที่จะจัดซื้อจัดจ้างในครั้งนั้น ข้อ 2 นะคะ แนวทางการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอ กรณีที่ไม่เป็นสาระสำคัญนะคะ กรณีที่ผู้ยื่นข้อเสนอได้เสนอรายละเอียดแตกต่างไปจากเงื่อนไขที่หน่วยงานของรัฐกำหนดไว้ ในประกาศและเอกสารเชิญชวน หรือหนังสือเชิญชวนดังต่อไปนี้ ให้ถือเป็นความผิดเพียงเล็กน้อย และให้พิจารณาผ่อนปลนโดยไม่ตัดสิทธิผู้ยื่นข้อเสนอรายนั้นนะคะ มาดูนะคะข้อ 2.1 นะคะ ผู้ยื่นข้อเสนอไม่รับรองสำเนาถูกต้อง ในหนังสือรับรองการจดทะเบียน นิติบุคคล ใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนบริษัท ใบทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มภพ20 หรือหนังสือรับรองผลงานนะคะ ข้อ 2.2 ผู้ยื่นข้อเสนอไม่ติดอากรสแตมป์ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในเอกสารประกวดราคาหรือหนังสือเชิญชวน รวมไปถึงเอกสารหลักฐานอื่น ๆ ที่มีเงื่อนไขกำหนดให้ยื่นมาพร้อมกับการยื่นข้อเสนอ และเอกสารดังกล่าวจะต้องปิดอากรสแตมป์ตามกฎหมาย ข้อ 2.3 หน่วยงานของรัฐกำหนดให้ยื่นบัญชีผู้มีอำนาจควบคุม ถ้ามีนะคะ แต่ผู้ยื่นข้อเสนอไม่มีผู้มีอำนาจควบคุม การที่ผู้ยื่นข้อเสนอไม่ยื่นบัญชี ผู้มีอำนาจควบคุมจึงไม่ผิดเงื่อนไขตามที่หน่วยงานของรัฐกำหนด ทั้งนี้หากหน่วยงานของรัฐจะกำหนดให้ผู้ยื่นข้อเสนอต้องยื่นเอกสารใด เพื่อประกอบการพิจารณาผลวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป หน่วยงานของรัฐต้องกำหนดเป็นเงื่อนไขเพิ่มเติม ไว้ในแบบเอกสารเชิญชวน ที่คณะกรรมการนโยบายกำหนดตามหนังสือที่อ้างถึง ก็คือว410 นะคะ ในข้อ 3.1 ส่วนที่ 1 หรือข้อ 3.2 ส่วนที่ 2 เท่านั้นนะคะ รวมทั้งให้ถือปฏิบัติกับวิธีคัดเลือกโดยอนุโลมด้วยนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆได้ประโยชน์บ้างไหมคะ สามารถที่จะนำไปใช้ในการกำหนด TOR แล้วก็กำหนดคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอราคาได้ไหมคะ โดยสรุปนะคะหนังสือฉบับนี้ก็เป็นการบอกแนวทางในการกำหนดคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอนะคะสำหรับงานจ้างก่อสร้างและการกำหนดรายการวัสดุที่จะนำมาใช้ในงานจ้างก่อสร้าง แล้วก็การกำหนดคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอสำหรับงานซื้อหรืองานจ้างที่ไม่ใช่งานจ้างก่อสร้าง แล้วก็การกำหนดแนวทางการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอกรณีที่ไม่ถือเป็นสาระสำคัญนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ EP นี้ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ น้องโอเล่ค่ะ โอ้ ไม่ใช่น้องโอเล่ น้องโอลิฟค่ะ น้องโอลิฟเมื่อสักครู่นั่นเอง น้องนุชสุดท้องของเรานะคะกราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยค่ะ น้องขาสวัสดีค่ะ น้องโอลิฟก็บอกว่าสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านมากนะคะ EP หน้ามาติดตามหนูใหม่นะคะ มาติดตามพี่โอเลี้ยง พี่โอเล่ แล้วก็น้องโอลิฟนะคะ EP นี้ก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ก็ขอฝากนะคะ คติสำหรับคนทำงานนะคะ คุณธรรมที่สำคัญในการทำงานคือความซื่อสัตย์นะคะ เป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่สำคัญ เป็นแก่นแท้ของทุกสิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ EP นี้ก็ขอขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ ทุกท่านสวัสดีค่ะ
Seeing eyes of mine, what do you feel beside?